Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti, toaletto spaghetto. Non fare il cappuccino qui, è pericoloso. Se fai un cappuccino qui verrai risucchiato dal mostro degli spaghetti.
สองอันนี้เพื่อนๆจะเลือกอันไหนเอ่ย นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสีหนึ่งสองสามสี่สี่สีเยลลี่ห้าสีกับเยลลี่สี่สี เพื่อนๆจะเลือกซ้ายหรือขวาดี ปิ้งปิ้งอันนี้หมุนได้ด้วยติ้งอืม
ข้อยอยากกินปีโป้ข้อยอยากกินนีโดข้อยอยากกินไมโลอยากกินโอวันตินข้อยอยากกินขนมข้อยอยากกินลูกชิ้นหากอีพ่อได้ยินให้
ไอติมสีเขียว พิซซ่าจิ๋ว
Yummy.
กินตามคำขอ จัดไป จืดจืดไข่ดาว ขนมปัง อู้อืมอืมเยลลี่เฟรนช์ฟราย
โอมัมเน่โอมัมเน่โอมัมเน่มัมเน่มัมเน่โอมัมเน่โอมัมเน่โอมัมเน่มัมเน่มัมเน่ Yummy.
แมงกะพรุนหัวกระสุนไม่เค็ม ล้างจืดพร้อมทาน ไม่ต้องแช่ข้ามวันข้ามคืนสั่งมาคือได้กินเลย ลวกก่อนนะทุกคน เอาไปลวกก่อน ถ้าจะเอาไปทำส้มตำเอาไปทำอะไรก็คือลวกให้เสร็จสรรพแล้วก็เอามากิน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด คือ basic basic เลย ถ้าอ่ะลองกินเล่นนะ อันนี้คือเขาแช่มาให้แล้ว เราไม่ต้องไปแช่เองนะ อืม อืม